สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ คนที่รักการปลูกบอนสีทุกท่านนะคะ พบกับนิตยาบอนสีอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ นิตยาก็นำบอนสีสวยๆมาฝาก FC นะคะ ค่ะท่านไหนนะคะสนใจบอนสีต้นไหนนะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยว นี่จะขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าจอ เบอร์โทรสามารถ แอดไลน์ได้เลยค่ะ แล้วก็จะเพิ่ม QR code ไว้มุมจอสามารถสแกนเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ ค่ะ การจะส่งนะคะ นี่จะส่งทางไปรษณีย์ให้นะคะ ค่าจะส่ง แบบโอนที่ 50 เหมาๆนะคะ ปลายทาง 70 บาทนะคะ รับกี่กระถางก็ได้ ค่ะ มาดูที่ต้นแรกกันเลย นี่นะคะ วันนี้ ไม้อยู่ในกระถาง 5 นิ้วนะคะ ทองภูมินนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่เนาะ ทองภูมิน ไม้นี่จะไม่ค่อยค่อนข้างไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ตรงนี้แดดดีมากๆเลยสแลนนิดใช้แค่ 60% 70% เนี่ยค่ะ เนาะ เดี๋ยวหน้าร้อนต้องเพิ่มอีกหน่อย ทองภูมินกระถางนี้นะคะ เอาไปที่ราคา 100 บาทนะคะ สวยกระดูกชัดเจนเลยนะคะ 100 บาท อันนี้จะเป็น อันนี้ 5.5 นิ้วนะคะ ดารานพรัตน์สีสดมากเลยนะคะ สวย ดารานพรัตน์นะคะ 100 บาทเช่นกันค่ะ อันนี้จะเป็นบอนสีวันศุกร์ กระถาง 5.5 นิ้วเช่นกันนะคะ บอนสีวันศุกร์นะ น้องใบใหญ่นะคะ ไม่เล็กเนาะนะคะ ดูนะ ปิดฝ่ามือมิดนี่จะมิดแล้วนะคะ วันศุกร์นะ บอนใบกลม 100 เช่นกันนะคะ อันนี้มีจำนวนนะคะ นี่เนาะ วันศุกร์นะคะ นี่เลยดารานพรัตน์สีแบบ จัดจ้านมากเลยค่ะ เพราะว่าน้องได้แดดดีนะคะ นี่เลยนะคะ สีแดง สวย 100 บาทนะคะ อันนี้จะเป็น กวนอู อันนี้น้องก้าน้ำตาลนะคะ กวนอู อันนี้ เขายุบแล้วเขาขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นฟอร์มแต่ไม่ค่อยสูงนะคะ แตกกำลังแตกหน่อขึ้นมานะคะ กวนอูฟอร์มสวยนะคะ นี่เนาะ บอกเลยนะคะว่าไม่ค่อยสูงอันไหนที่สูงๆเนี่ยนี่ก็ไล่ตัดทิ้งไปนะคะ เพราะว่า หน้าหนาแล้วคราวนี้เหมือนเขาจะทิ้งใบนี่ก็ตัดตัดตัดคราวนี้แล้วเขาก็เริ่ม แตกเป็นฟอร์มขึ้นมาใหม่นะคะ นี่นะคะ จะไม่ค่อยสูงมาก รับรองหน่อยสวยเลยค่ะ กวนอูนี่นะคะ อูสวยมากเลยนะคะ ดูจำนวนเขานะคะหน่อเขา รับรองมีหัวแล้วค่ะเพราะว่านิดเอาไปผ่าแล้วกำลังออกกำลังมีนะคะกวนอูเอาไปที่100เช่นกันเลยนะคะวันนี้เนาะ อันนี้จะเป็นชมพูพานคลองเมือง นี่นะคะสวยๆเลยฟอร์มเหมือนกันนะคะ ชมพูพานคลองเมือง นี่นะคะ ฟอร์มนี้เอาไปที่100เช่นกันนะคะ สวยๆเลยมี2ฟอร์มให้เลือกนะคะนี่นะคะอีกฟอร์มนึงเนาะชมพูพานคลองเมือง นี่นะคะ100บาท อันนี้จะเป็นไก่เศรษฐีนี่นะคะ นี่เลย ฟอร์มสวยนะคะ100เช่นกันค่ะ อันนี้จะเป็นเพชรจอมทอง เพชรจอมทองไม้กระถาง6นิ้วนะคะเอาไปที่100เช่นกันนะคะ เนาะราคา100บาท อย่างนี้บ้าง อันนี้จะเป็น หนุมานเชิญธง หลอดนี้กำลังกลางนะคะ สวย หนุมานเชิญธงนะคะ นี่เลย สวยมากฟอร์มใหญ่นะคะ โอ้สวยจริงๆค่ะหนุมานเชิญธงนะคะเอาไปที่120บาทนะคะ นี่นะคะ เอาไป น้องอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะหนุมานเชิญธงเอาไปใส่กระถาง8ได้เลยนะคะสวยมากกัดสีมาสวย เนาะ หรือจะเป็น ชายชน ชายชนนะคะหลอด ดูหลอดใหม่2กลางกลางแล้วนะคะหลอดใหม่เนาะ สวยค่ะชายชน100เช่นกันนะคะเอาไปที่100บาทเช่นกันนะคะชายชนเนาะ ค่ะ ส่วนมากไม้นิดจะอยู่ในกระถาง5นิ้ว5นิ้วครึ่งถึง6นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็น เพชรบ้านปทุมฟอร์มใหญ่สวยมากเลยนะคะไม้อยู่ในกระถาง6นิ้วเลยนะคะอันนี้ เพชรบ้านปทุม สวยมาก ฟอร์มสวยนะคะเพชรบ้านปทุมเนาะ นี่เลยนะคะสวยๆ เพชรบ้านปทุมเอาไปที่130 บาทนะคะ ฟอร์มละ130อันนี้จะเป็น ศิรานักปราชญ์สวยๆเลยน้องแดดดีก็เลยสีจัดจ้านนะคะ100 บาทค่ะศิลานักปราชญ์ ปุเปลันยักษ์ปุเปลันนะคะ100 บาทค่ะ <coughs> อันนี้จะเป็นมณีล้อมเพชร100 บาทนะคะมณีล้อมเพชร อันนี้จะเป็นสุครีบจัดทับนะคะ น้องชื่อสุครีบจัดทับเอาไปที่100 บาทเช่นกันนะคะ สุครีบจัดทับ อันนี้จะเป็นทองหล่อ สวยมากเลยนะคะทองหล่อเนาะ เอาไปที่250 บาทนะคะ อันนี้เป็น ต้องมนตาน้องชื่อต้องมนตาเดี๋ยวนี้จะยกให้ดูนะคะนี่ค่ะ ต้องมนตานะคะหลอดใหม่มาแล้ว ต้องมนตาก็ไปที่100 บาทนะคะ อันนี้โรส สวยๆเลย โรสนะคะ100 บาทนะคะบอลใบกลมเช่นกันหลอดใหม่มาแล้วนะคะ100 บาทค่ะโรส อันนี้จะเป็นสบายนางฟ้านะคะสวยๆเลยขอบใบชัดเจนนะคะสบายนางฟ้านะคะนี่นะคะสบายนางฟ้า นี่ยกให้ดูนี่เลยสบายนางฟ้าเอาไปที่100 บาทนะคะ100 บาทเท่านั้นค่ะ สบายนางฟ้า มาดูที่ต้น อันนี้จะเป็น สวยมาก บันดาลทรัพย์ ฟอร์มสวยมากสีสวยเลยนะคะใคร นี่เลยนะคะบันดาลทรัพย์ ไม้กระถาง6 นิ้วนะคะบันดาลทรัพย์150 บาทนะคะ ดูหลอดใหม่เขานะคะ ออกมานี่ ดูนะคะเป็นสี นี่เลยหน้าม่วงชมพูนะคะออกม่วงชมพูนะ บันดาลทรัพย์น้องโตเต็มที่แล้วนะคะ150 บาทเท่านั้นนะคะบันดาลทรัพย์เนาะ นี่เลย อันนี้จะเป็นพญาชาละวัน ไม้กระถาง6 นิ้วเช่นกันนะคะ100 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นดาบพระนเรศวร น้องให้หน่อแล้วนะคะ สามารถไปทำตั้งแม่พันธุ์ได้เลย เอาไปที่150 บาทค่ะ นี่เจ้าสาว เจ้าสาวนะคะ100 บาทค่ะ อะไรนะอันนี้ นี่จำชื่อไม่ได้ เอาไปที่100 บาทนะคะ ใครอยากได้ก็แคปหน้าจอมิพอดีมีชื่อนะคะ เดี๋ยวนี้จะปักชื่อให้แต่พอดีนี้จำชื่อไม่ได้100 บาทค่ะ อันนี้จะเป็น กุมภกันนะคะ100 บาทนะคะ ยักษ์กุมภกัน100อันนี้จะเป็น สีปราด ฟอร์มสวยๆเลยนะคะ สีปราดเนาะ100 บาทนะคะ ไม้กระถาง6 นิ้ว มีอยู่ให้เลือกอยู่2ฟอร์มนะคะ นี่เลย อันนี้ก็สวยมากจัดจ้านมากเลยนะคะ นี่นะ สีปาดเนาะ สวยนะคะ นี่นะ100 บาทเช่นกันนะคะ สีปาดเนาะ นี่เลยสวยๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นสุครีบจัดทับอีกกระถางนึงนะคะ สวยๆเลย นี่นะคะ ฟอร์มสวยมากเลยนะคะ อันนี้มี100 บาทเลยนะคะ อันนี้จะเป็น เอาหกหลง อันนั้นฟอร์มกระถาง8 นิ้วนะคะ อันนี้ กระถาง6 นิ้วหกหลงนะคะ กำลัง3ต้นมี3ต้น3หน่อเลยนะคะกำลังแตกขึ้นมานะคะ น้องมีหัวแล้วนะคะ เอาไปที่100 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นทศกัณฐ์ยักษ์ทศกัณฐ์นะคะ นี่เลยสวยๆเลยนะคะ ทศกัณฐ์เอาไปที่100 บาทเช่นกันนะคะ อุสามณีสวยๆเลยนะคะ อุสามณี ไม้กระถาง6นิ้วนะคะ อุสามณี150 บาทนะคะ สวยมาก อันนี้ก็เป็นชมพูพานคลองเมืองเหมือนกันนะคะ นี่นะ100 บาทเลยนะคะ อันนี้จะเป็น ชินบัญชร100 บาทนะคะ ชินบัญชรเนาะนี่เลย อันนี้จะเป็นบอนใบไผ่ลูกไม้นะคะโอ้ยโอ้ย เอ๊ะนี่เลยนะคะ เดี๋ยวนี้จะออกมาให้ดู น้องก็จะอันนี้ฟอร์มสีชมพูนะคะ นี่เลย100 บาทนะคะ นี่ได้มาในนามลูกไม้นะคะ100 บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะจะเป็นกวนอูนะคะ เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ อันนี้จะเป็นพระนารายณ์ ฟอร์มสวยแล้วนะคะพระนารายณ์เนาะนี่เลย ไม้กระถาง6นิ้วนะคะพระนารายณ์ สวยมาก นะน้องให้หน่อกำลังให้หน่อให้นี้ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะแตกฟอร์ม พระนารายณ์เอาไปที่100ก็พอค่ะให้ที่100 บาทนะคะพระนารายณ์เนาะแบ่งปันกันอันนี้ไผ่ขวัญสิริสวยมากเลยนะคะ ไผ่ขวัญสิริไม้กระถาง 5.5 นะคะ100 บาทเช่นกันเลยนะคะวันนี้แบ่งปันกันค่ะ เนาะไม้สวยนะคะ100 บาท ท้าวทองอินนี่เลยนะคะท้าวทองอินเนาะ นี่หลอดใหม่ก็มาแล้วนะคะท้าวทองอินนี่เลย100 บาทนะคะ อันนี้จะเป็น พญาดำรงนะคะฟอร์มสวยๆเลยนี่นะคะพญาดำรง สวยมากเลยนะคะพญาดำรง ก็เอาไปที่ไม้กระถาง6นะคะ100 บาทเช่นกันนะคะพญาดำรงนะ100 บาทเช่นกันเลยค่ะ ส่วนมากวันนี้มีไม้กระถาง6กระถาง5นะคะ อันนี้จะเป็นเจ้าขาน100เช่นกันนะคะ พบไม้กระถาง4อันนี้ สงไข เอาไปที่50 บาทนะคะ รัศมีเงิน50 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นหนุมานเชิญธง50 บาทนะคะ อันนี้จะเป็น9ทับกับเกาะเกร็ดอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ นี่เลย9ทับกับเกาะเกร็ดเอาไปที่70 บาทนะคะ สวยๆเลยนะคะ อันนี้เกาะเกร็ดแผงนะคะ เป็นดูนะคะ ไม้กระถางสี จะเป็นสีม่วงเลยนะคะเกาะเกร็ดต้นนี้ นี่ขอที่200นะคะ น้องแผงมาดูนะคะ เกาะเกร็ด มีทั้งเหลืองทั้งแดงทั้ง ม่วงเลยนะคะ ขอที่200นะคะ เกาะเกร็ดแผงนะคะ อันนี้จะเป็น ปูเปลานเอาไปที่50เช่นกันค่ะ ในฝากอโกนิมาไว้ด้วยนะคะ นี่เลย อันนี้จะเป็นอัญมณีสีแดงนะคะสวยๆเลยนะคะ อัญมณีสีแดงไม้กระถาง6นิ้วนะคะ นี่เลย เอาไปที่60 บาทนะ เอ้ย70 บาทนะคะ ฟอร์มสวยมากนะคะ นี่เลยนะคะ นี่อัญมณีสีแดงนะคะ เอาไปที่70 บาท อันนี้น่าจะเป็น Super Red หรืออะไรนะคะ นี่จำชื่อไม่ได้นี่นะคะ ชอบก็นี่นะคะ70เช่นกันนะคะ เพราะว่านี่นะคะ70 บาท อันนี้จะเป็นอัญมณีสีขาว70 บาทเช่นกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นิตยาก็หาบอนสีสวยๆมาฝาก FC ได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะก่อนปิดท้ายนี่ขอฝากผักแพรว นะคะมีกลิ่นฉุนนะคะ กินกับลาบ กินกับ น้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะรากน้อง เห็นไหมทะลุกระถางแล้วมาอยู่ในกระถางสีนะคะ ผักแพรว นี่ก็ลอง กำลังทำเพาะดูนะคะ ผักแพรวนะคะ นี่เลย กระถางละ50 บาทนะคะ ผักแพรวนิดนะ ถ้าไหนสนใจนะคะนี่ค่ะ นี่จะส่งให้ทั้งกระถางเหมือนกัน ผักแพรวนะคะ สามารถไปเลี้ยง น้องชอบน้ำนะคะ เอาตั้งน้ำไว้อย่างนี้เลย คล้ายบอนสีเลยนะคะ นี่นะ เลี้ยงในที่โล่งแจ้งแดดลำไรน้องก็ชอบอย่างนี้นะคะ ผักแพรว50 บาทนะคะ นี่เลยกระถางละ50นะคะ นิดมีจำนวนนะคะ ใครอยากได้นะคะ นี่นะคะน้องคือผักแพรวนะคะ แต่สะระแหน่นิดยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ ผักแพรวแน่นอนค่ะ รากทะลุกระถางเลยนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับท่านไหนนะคะที่ซื้อบอนสีนิดนะคะ ครบ400บาทซื้ออะไรก็ได้นะคะครบ400บาทขึ้นไปนิดจะแถม ไม้ช้ำฉานี่นะคะ นี่เลย ถุงประมาณนี้อันนี้แห้งกรอบนะคะนี่ไม่ได้หมักนะ แต่ก็น่าจะสามารถใช้ได้เลยเนาะ นิดหาได้มาจากต้นแล้วนี่ก็เอามาตากอย่างนี้นะคะ ตากเสร็จแล้วนี่ก็คัด กิ่งก้านออกเป็นบางส่วนก็ได้แล้วก็นี่ก็จะมาแบ่ง นี่น่าจะเป็น7x11นะคะ นี่เนาะก็ถุงประมาณโลนึงถ้าใส่น้ำตาลใส่อะไรนะคะนี่นะคะ นี่จะแถมให้ ครบ400บาทนี่แถมให้1ถุงนะคะนี่เนาะ ไหนช้ำฉานิดไม่ต้องถามซื้อนะคะเพราะว่านิด หามาใช้เพราะนิดก็ใช้จำนวนเยอะนี่นะคะหามา มีแต่ใบล้วนๆเลยนะคะนี่ประมาณนี้นะคะ เนาะนี่ก็จะแถมให้1ถุงนะคะครบ400บาทค่ะ ค่ะยังไงคลิปนี้นี่ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆใหม่ที่เข้ามาแล้วนะคะก็ขอฝากกดกระดิ่งกด ถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนิตยานะคะเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ